องสิกิน เจเมียง
คือเราอยากลองน้ำข่อยว่าเราวันหนาข่อยคือผัวเก่าเล่ามานะ แม่นดีว่าเจ๊ ลูกออกมาผมลูกออกมาจักสิโอ้ยบ่อึ้งกับเคียงข้างแล้วผมว่าบ่สมกัน
อ่ะ ไหนผู้ชายยกมือผู้ชาย เซตอันนั้นอยู่ไหน
จากบ้านนางด้วยรัฐเนาะ
เซตหมอลำที่ ถือกรอบรูปแล้วไม่ได้ขึ้นมาด้วย เซตหมอลำอ่ะ
เจเมียงเอาพัดลมมาสอบมานี่
เออนั่นละแม่ลูก
พัดลมหมอลำห่างหลายอยู่ข้างหลังอ่ะ
อีหลานั่นแม่ ไหม แม่ไหม
แม่ไม่
อ่ะลุกขึ้นยืนบล็อกจบลุกขึ้นยืนบล็อกจบเอาหมอลำอันนั้นออกก่อนมานะเซตมานะออกไปก่อนแป๊บหนึ่งรอข้างๆเดี๋ยวจะบอก
ซอมิ่งซอมิ่ง เอ้า
แป๊บแป๊บแป๊บบอสอ่ะ
สะออนองค์หญิงแท้ได้แม่ไหม
อันนี้คือบล็อกจบถูกไหม อ่ะบล็อกจบนะทีนี้ อ่ะผู้ชาย
สวัสดีครับพี่เอื้องสตอรี่
ออกไป
คิดหอยด้วยกันครับ
ปล่อยเขา อ่ะ
ไอ้เต้ย ตกมาปีนี้ก็ได้เป็นผู้จัดการดาราแท้
ผู้ชาย พอจบใช่ไหมพอจบเพลงบล็อกเนาะ
สะออนเนาะ
ก็เข้าไปปกติเลยเข้าไปแล้ว
ได้เป็นผู้จัดการดาราแหมเอา
เอาหอยเชอไปเก็บ เอาหอยเชอไปเก็บพอเสร็จปุ๊บไปหยิบพัดลมมาคนละตัวของตัวเอง เก็ตไหม เก็บพัดลมมา เอาพัดลมมาของตัวเองนะแล้วก็ไป standby ข้างบน
พูดแบบนี้หักพัดโลกเหมือนเจ้า
ถ่ายรูปกับพี่อุ๋งอิงไป
อ่ะไปผู้ชายไป
เจ้าสอบให้มันเหมือนได้
ถ่ายแล้วยัง
ขึ้นไป ขึ้นไปรอ
ถ่ายกับพี่อุ๋งอิงหรือยัง
เซตมาหน้าด้วยขึ้นไป
คือเอาโทรศัพท์มาเร็วๆ
ขึ้นไป
ไปเอาเร็วๆ
เอาพัดลมมาคนละตัว
เอายังไงเอื้อยเอื้อยน้องเอาของมาให้นี่
ไป
นี่ร้องเพลงพี่อุ๋งอิงได้สู่เพลงเลยเนี่ยวังเว้นนี่
ไป
มาไปเอาโทรศัพท์มาถ่ายรูปกับเอื้อยเด้อไปเด้อ
ไม่เป็นไร มีชุดเพลงบอสไหม ชุดเพลงบอสนะชุดสีทองนะ ก็ไป อ่ะตามนี้ อ่ะผู้หญิงไหนดู อ่ะผู้หญิงพอขึ้นดนตรีใช่ไหมกระจายเป็นบล็อกเต้นปกติลูกอ่ะกระจายไป กระจายไปถ้ากับเพลงแรกเพลงเขาจะร้องสองเพลงเพลงแรกร้องเดี่ยวเพลงที่สองร้องพร้อมบอส ก็คือเพลงเมื่อกี้นี้ผู้ชายจะขึ้นมาเพลงเมื่อกี้นี้เนาะ ผู้หญิงกระจายบล็อกกระจายบล็อกก่อนลูก ทำไมสามคนนั้นไปยืนกระจุกรวมกันนะคืออะไรอ่ะ สี่คนสามคนน่ะ เออ ก็
แทบช็อก
หยาออกสี่ซียืนสี่คนก็หยาออก
แทบช็อกแล้ว
แล้วฝั่งนี้นะจ๊ะ สามคน เท่ากัน สามคนนี้ขึ้นไปบอมแบมเซตบอมแบมขึ้นไปเซตหญิงขึ้นไปแถวหญิงขึ้นไป ขึ้นไปตามลูกปรับตาม ไปขึ้นไปไปหมดเลย
แทบช็อกพ่อโจ ว้าย
อ่ะ ฟังเนอร์ พอจบเพลงบอสใช่ไหมเปิดตัว เนี่ย คุณเขาเนี่ยแล้วก็เท้าเอวกระจายเข้า blocking นี้ เก็ตป่ะ อ่ะกลับคืนมาผู้ชายอยู่ตรงนั้นแหละลูกผู้ชายรออยู่นั่นแหละ
จากบ้านนาโดยรักเดี๋ยว
จากบ้านนาด้วยรัก
โซ่ว่าดนตรีขึ้นพ่อดีสร้างเบรกก็ได้แดนเซอร์หยุดได้ว่ายังที่
เจมิ่งว่าต้องเอาดอกคาโตมันนี่บอสโจหอมแก้มกับคุ้มแล้ว
ว่ามันที่นี่เจมีตัวปลอมนะ เดินมาจากหน้าเวที
เออว่าต้องเอาดอกคาโตมันนี่นะ
ทุกคนก็เต้นไปปกติแล้วก็จะหยุดไงตอนพ่อหยุดก็นิ่งอยู่กับที่เดิม
แม่ซ่อมพัดลมไหมพัดลมพังไหม วันนี้เจมิ่งเขาจะมาซ่อมพัดลม
พบกับเจมิ่งนี่เจมิ่งสองงานก่อนแล้ว
ฟังเด้อฟังเด้อ
แล้วเราก็พูดเอ้าพูดได้
เจมิ่งพัดลมตัวนี้มีประมาณ100ตัวที่ห้างแดนเซอร์เฮ็ดห้างเบิดแล้วข้างหลังไปซ่อมเลย อีหลียะ แสดงเสียจะฟ้าเมื่อซ่อมพัดลมก่อน เออซ่อมพัดลมหลังห้างก่อนเนี่ยแดนเซอร์พัดลมห่างทุกคนเลย แม่บอกแดนเซอร์หน่อยใครพัดลมมาซ้อมกับเจมิ่งนะวันนี้
ขอจาก แดนเซอร์แบบพัดลมมารอเลยลูกไปเร็วจะได้ blocking รอบเดียวจบเลย อาจารย์มาเลยค่ะจากบ้านนาด้วยรัก
เอาพัดลมมารอเลย <laughs> อุ๋งเอง ไปแล้ว ไม่คิดว่าบอสโจจะทำแบบนี้กับเจมิ่งแทบช็อก โอเคครับพี่เนียวคลิปนี้ไว้สักนี้ครับไว้มวนพอกันในกลุ่มปิดนะพี่น้อง ซื้อบัตรเข้ากลุ่มปิดได้เลยตอนนี้นะครับวันนี้มีแขกรับเชิญเยอะแยะมากมายแล้วก็จะมีน้องๆวงสองนะครับมาร่วมแจมด้วยนะครับหลายๆท่านหลายๆคนนะครับบัตรติดตามในกลุ่มปิดพี่น้องบัตรราคาเท่าไหร่เดี๋ยวถามแอดมินได้เลยนะครับวันนี้100เท่าไหร่วะ วันนี้บัตรเท่าไหร่นะครับวันนี้120 บาทเหรอ ไม่ใช่บัตรในออนไลน์ไงฮะ129 บาทซื้อได้กลุ่มปิดนะครับได้เลยนะครับทุกคนโอเคครับคลิปนี้ไว้สำนีพอกันไม่ได้คลิปนานนะครับเดี๋ยวพี่ปอไปแต่งหน้าแล้วนะครับบ๊ายบายครับ